ว้าวมันได้เริ่มขึ้นแล้วครับผม รีบมาแล้วครับไปรุ่นทุกคน มาแล้วโอ๊ยพี่บอง <laughs> เราข่าวอยู่หน้าโต๊ะเลยเอาละครับ ของขวัญจากฉลากนะครับผมนะฮะ Happy New Year โชคดี
ที่มึงโตติด
เอออ๋อซูเปอร์ <laughs> ซูเปอร์เป็นใคร เป็นเป็นซูเปอร์พลอยเหรอ
ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก
ไอ้เหี้ยซูเปอร์พลอย
ฉันไม่ยอมแกหรอก มานั่งด้วยแล้ว
ซูเปอร์พลอยคุยกับพี่วองหน่อยดิ
หยิบหยิบเลยครับพี่บองหยิบเลย
หยิบอะไร
หยิบอะไรหยิบอะไรหยิบอะไร
ไปซื้อเหล้าขาวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา น้ำพริกเหรอ
ไอ้เหี้ย
ช่องเขามันดัง
ว้ายแต่ละคน อุ้ยไอ้นี่ลงชนอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ใครตก
อะไรลาล่าด้วยลาล่าอ๋อรู้เลย
ไม่ภูมิเห็นแว่นอันนี้ป่ะ
อ๋ออันนี้ถ้าสมมติว่าได้รางวัลคือเขาเหมารวมเป็นคนเดียวนะ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรห้าพันคุ้ม
คุ้มอยู่นะ
ผมบอกเลยครับ
อย่างไรก็ได้ค่าทุกคืน
สองพันห้า
ทีมผมได้อยู่แล้วครับ
เย
เฮ้ยได้ไหนวะพี่บองกู
้
โอ้ย
ไอ้ไอ้ยกูเป็นใครเนี่ย
จะแดกครับ
โอ้ยต้องเตะ
ไอ้เหี้ยต้องเซ
ต้องเตะเฮียต้องเตะอันนี้แต่เป็นใคร
นี่กูทาขนาดนี้ไม่มีใครรู้จัก
อ้าวส่องกระจกอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไอ้เฮียแต่เป็นกู
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ก็เธอนั้นเป็น
เออ ไอสัตว์เนี่ยเอา
กูทาทามาขนาดนี้ไม่มีใครรู้จักเลยว่ากูเป็นใคร
ไอ้
ยังไม่มีใครรู้เลยว่ากูเป็นใคร
ไอ้เหี้ย
พี่ภูมิยังบอกเป็นใครเป็นง้อเหรอ
ไอสัตว์มาเลชี่เหี้ยไอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหุยนั่งนี่เนี่ย
พาได้ไง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยจานดูหิวแล้วน่ะจาน
จานโซยไม่สนแล้ว
จานจานจานสวยไม่สนเลยไอ้เหี้ยพีกไอ้เหี้ย
กูแต่งตัวเองอ่ะสิบนาที กูแต่งจูฟิวอ่ะชั่วโมงหนึ่ง
เออ
ไอ้เหี้ยร้อนเงินมันทำให้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
การร้อนเงินมันทำให้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
การร้องเงินทำให้พี่กูเปลี่ยนไปไอโดเดียดูพอร์ตไอโดเดียดูพอร์ต
ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยดูฟิว
เหี้ยร้อนเงินจริง
โหแต่หน้ามันหวานมากเลยนะ
เออ
ว้ายนางงามพุงป่องวะ
ไม่ซื้อซิลิโคนมาจากอันนี้
ไอ้เหี้ย นางงามบวมเบียร์ไอ้เหี้ย